ณเวลานี้ลีกของซาอุดิอาระเบียมีคุณภาพที่ดีกว่าลีกของโปรตุเกสและนี่แหละครับก็คือบทสัมภาษณ์ของคริสเตียโนโรนัลโดครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับล่าสุดครับ โก ดอท คอม ได้มีการเปิดเผยบทสัมภาษณ์ของโรนัลโดนะครับที่มีการแสดงทัศนะนะครับโดยบอกว่าตอนนี้ลีกของซาอุดิอาระเบียมีคุณภาพที่ดีกว่าลีกโปรตุเกสครับโดยโรนัลโดพูดว่า มันเป็นเรื่องปกติที่จะมีการวิพากษ์วิจารณ์กันไม่มีลีกไหนที่ไม่โดนวิจารณ์ ไม่มีที่ไหนที่ไม่มีข้อถกเถียงหรือไม่มีที่ไหนที่ไม่มีปัญหา มันก็มีกันทุกที่ไม่ว่าจะเป็นที่สเปนหรือโปรตุเกส ผมรู้อยู่แล้วผมรู้เสมอทุกคนคิดว่าผมบ้า แต่เวลานี้มันเป็นเรื่องปกติแล้วที่คุณจะย้ายมาเล่นในลีกของซาอุดิอาระเบีย ในฐานะนักเตะของอัลนาเซอร์ผมรู้อยู่แล้วว่าเรื่องแบบนี้มันจะต้องเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องพิเศษที่ทำให้วัฒนธรรมของฟุตบอลประเทศหนึ่งได้เปลี่ยนไป วันนี้มีสตาร์มากมายมาเล่นในลีกของซาอุดิอาระเบียมันทำให้ผมภาคภูมิใจ ผมเชื่อว่าลีกของซาอุดีกว่าลีกของโปรตุเกส มันไม่ใช่ข้อถกเถียงกันมันไม่มีอะไรที่ต้องโวยวายมากนัก คุณภาพชื่อของนักเตะในซาอุดิอาระเบียตอนนี้ดีกว่าลีกของโปรตุเกสมาก ผมหวังว่าหลังจากนี้มันจะดีขึ้นกว่านี้อีก ผมรู้ว่ามันเป็นเรื่องยากบางทีมันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้แต่มันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นมาในช่วงหลังกับลีกของซาอุดิอาระเบีย และนั่นแหละครับก็คือบทสัมภาษณ์ของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับนักเตะที่เบิกฤกษ์นะครับในการย้ายไปเล่นในลีกของซาอุดิอาระเบียและทำให้ซุปเปอร์สตาร์หลายคนนะครับตามโรนัลโดเข้ามาเล่นในลีกของซาอุดิอาระเบียในเวลานี้นะครับแต่ละทีมก็เต็มไปด้วยซุปเปอร์สตาร์ล้นทีมเลยครับ สนับสนุนคลิปข่าวโดย New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นตอกย้ำ เอ็ม พี วี สุดคุ้มค่าพร้อมกับฟรี เก้าสิบ วันหรือผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นแต่มีจำนวนจำกัดนะครับพร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ และเพื่อนๆนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับลีกของซาอุดิอาระเบียณเวลานี้นะครับคิดเหมือนกับโรนัลโด้ไหมคิดเหมือนกับเนย์มาร์จูเนียร์ที่ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้หรือเปล่าครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ